ใส่ต่อพระป่า
สวัสดีครับ วันนี้เหน่อสุพรรณจะพามาดูลิเกคณะพรเทพพรทวี
ลอยฟ้า พระบุญใส่ตู้เลยลุกเติมน้ำมันตะเกียง5 บาท
และคืนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพระเอกนักบุญจากจังหวัดสิงห์บุรีพรเทพทวีภูมิใจนำเสนอให้ท่านได้รับชมกันในท้องเรื่อง มนต์ มายา แสงสีเสียงโดยวันชัยไลท์แอนด์ซาวด์บรรเลงรับร้องโดยสายชนบัญชามิตรสัมพันธ์ควบคุมและกำกับการแสดงโดยพระเอกนักกลอนพรเทพ พรทวี
Check one two.
จากในท้องเรื่องมนต์มายาคืนนี้ จะมีข้อขอใจความสนุกสนานมากน้อยเพียงใดเชิญครับรับชมงานการแสดงได้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับท่าน
โอ้ เย้โอ้เย้โอ้เย้
ฉากแรกพาท่านผู้ชมมาพบกับดาวร้ายสายชนพรทวี
ติดตามมาด้วยอาจารย์ชาตรีวีรวัฒน์ครับ สุริโยพรทวี ประสาทพรพรทวี วิกรพรทวี ไตเติ้ลพรทวี สิงห์เดี่ยวพรทวี พรรัตน์พรทวีครับ
ดาวตลกซุปเปอร์สตาร์สิงห์เดี่ยวดวงดีครับ
น้ำแสงอาทิตย์ จิตอนาถตกมาเป็นทาสเฉลย ทุกคนปรักปรำเปรียบเปรยพูดเยาะยามเย้ยขับไร ผมอยากปลดแอกออกจากบาที่ทน แบกมามนมอง จะไปประทะองค์ฉัตรทองดับความพยองโหดร้าย
อยู่เทียบพระที่พระองค์ท่าน พระจอมสถานแสงอาทิตย์ เป็นคนสำคัญออกความคิด วางแผนมิให้ผิดเผลอไพร
คราวนี้จะช่วยเชิดชู จะขออยู่เคียงข้าง หากทำตึกกเราไม่นึกห่าง จะช่วยจอมวังมุ่งหมาย
กระหม่อมเตรียมทัพอย่างผู้มีสันทัดเราต้องปลดจากทาสสินธา เราควรขยับ จัดทัพไปท้าเพราะมันถึงเวลาลบไล่
ทูนมแสงอาทิตย์ให้รีบจัดทัพไปท้าฟังก้าวเถิดนาทางนี้ พวกเราก็พร้อมขอยอมพี่ถึงจะเป็นพี่แพ้พ่าย
นักรบทั่วหน้าไม่ว่าเมืองไหนเกรงศึกเราทั้งใต้จดเหนือ ทุกเมืองต่างลือฝีมือไล่เหลือเราพร้อมทุกเมื่อมอบหมาย
จะขอแนะนำฟังกล่าวสักหน่อยพระองค์อย่าได้ถอยใจท้อ ปลดแอกร่างอายก็อย่าได้รอ ยกทัพเถิดน้อ อย่านาย จะตายจะเป็นกล้าวไม่เห็นจะแปลกเราควรปลดแอกร่างอาย
ขอเดชะฝ่าพระบาทก็กระหม่อมปัทมานขององค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเลยค่ะ
ตอนนี้ข้าให้ผู้นำทหารทั้งสี่เราทัพ มาขึ้นเฝ้าข้าแสงอาทิตย์ มีเรื่องจะปรึกษา ทุกคนคงรู้แล้วกำมังว่า แผ่นดินของข้า ตกต้องเป็นเมืองขึ้นของฉัตรทอง ต้องส่งเครื่องสวยสาอากรเครื่องบรรณาการให้ต่อเขา แต่ในขณะนี้ แผ่นดินของเราในน้ำไม่มีปลาในนาไม่มีข้าว ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล สิ่งนี้แหละทำให้ข้าพเจ้าหนักใจท่านราชครู
ที่ฝ่าบาทกล่าวมาทั้งหมดนะพวกเรารู้ปัญหาดี แต่หม่อมฉันอยากจะรู้ผู้นำทางทหารทั้งหมดอยากจะรู้ว่าที่ฝ่าบาทสั่งให้ทั้งหมดเข้าเฝ้าวันนี้มีเหตุอันใดหรือพะยะค่ะ
ข้าต้องการปลดแอกออกจากบ่า ตัดหัวองค์ฉัตรทองได้ข้าจะเป็นไทยแต่ตนเอง ทุกคนมีความเห็นเป็นประการใด
ข้าพเจ้าเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งพุทธิเจ้าค่ะ
ถ้าฝ่าบาท คิดจะปลดแอกออกจากบ่าจากกษัตริย์ฉัตรทอง กองทัพทั้งสี่เราก็พร้อมที่จะเคลื่อนทัพเพียงแค่ฝ่าบาทมีรับสั่งเท่านั้นเราก็พร้อมยกทัพทันทีพี่ค่ะ
แต่คงเป็นไปไม่ได้แน่
ทำไมพี่ค่ะ
ราณีของข้าจอมทัพทิมนั้นขอเอาเขาไว้ ข้าได้รับปากถ้านางรู้เขาขวางทัพขึ้นมา ข้าจะทำเยี่ยงไรเล่า
ขอเดชะทรงพระได้โปรด บัดเดี๋ยวนี้องค์หญิงจอมทัพทิมไม่อยู่เสด็จไปต่างเมืองอีกหลายเพลากว่าจะกลับหม่อมฉันคิดว่าโอกาสของเราแล้วพะยะค่ะที่จะปลดแอกล้างอายให้แก่แผ่นดิน
ผู้นำทหารทั้งสี่เราทัพ วันนี้เราจะนำชัยชนะกลับสู่แผ่นดินเราจะเป็นไทยจะเป็นทัพหน้าเขาจะเป็นทัพหลวงตามไป
รับด้วยเกล้า
เราก็นับรับบัญชาเอิงเอยอาสาไป
ไปจัดทัพหลวง ทัพหน้าจัดทัพแล้วเคลื่อนทัพได้
ไป
ศึกครั้งนี้ต้องมีชัยศึกครั้งนี้ต้องมีชัยเอิงเอย
ไป
ต่อไพลี
ยกกองทัพโยธาเอ่ยอย่าช้าที หากใครขยับให้เราจะจับขยี้หากใครขยับให้เราจะจับขยี้เอ้ยชีวิตจะวาย
กองทัพของแสงอาทิตย์ยกออกจากแผ่นดินด้วยทันที เพื่อปลดแอกออกจากบาจากกษัตริย์ฉัตรทอง จะเกิดอะไรขึ้นในศึกครั้งนี้ชมการแสดงกันต่อนะฉากนี้พบกับสนอน้อยพรทวีพระเอกลูกแหววอัศวินพรทวีน้องบิวพรทวีมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องมนต์มายาชมการแสดงกันต่อครับ
ชีวิตเริ่มต้น พ้นทาน ฉันสู้ว่าควัน ฝึกฝน ลำบากเพียงใด ไม่เคยบ่น ฉันสู้ทนไกวควัน
ศัตรูไม่ย่ำยิงเหยียดยามเราผู้อุปถัมภ์ดูแลประเทศป้องกันเรื่องเสียหาย ไม่ให้มีเหตุดูแลอาณาเขตขอบขัน
ไม่เคยเกรงใครภายในสงครามเราชูดาบนำออกหน้า พระองค์ท่านใช้เราไม่อยู่ช้าไม่มีใครกล้ากากัน สมเป็นเชื้อชาติลูกผู้ชายเข้ามารับใช้ ราชัน
ถูกต้องที่สุดแล้วทุกคน
ล้อมไว้
ระวังตัวให้ดี
แผ่นดินวังหน้า
เสียงอะไรเจียวจ้าว
เราขอปลดแอกละไงแก่แผ่นดินขององค์แสงอาทิตย์
ถ้าอยากจะปลดแอกจริงๆแล้วเราก็ข้ามศพข้าพเจ้าสามคนไปก่อนสิ
พูดนะมันง่ายแต่จะทำนะมัน
มา
ผ่านด่านไปได้
ยาก
ไปเถอะ
ใครขัดขืนอย่าปล่อยชีวิตมันไว้ผ่านด่านไว้ได้
จะหนีไปไหน
ลอกกษัตริย์ฉัตรทองออกมา
ตาย
โอ้เย้
ชมการแสดงกันต่อนะฮะเมืองด่านของกษัตริย์ ฉัตรทองนั้นแตกพ่ายอย่างไร้ทางสู้ ฉากนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับพระเอกเสียงพิณโกมินสุขพันธ์นางเอกพรพันธ์พรทวีพรวิภาพรทวีทวัฒน์พรทวีปีโป้พรทวีและศิลปินในทีมงานมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องมนต์มายาชมการแสดงกันต่อเลยครับ
ครูสินธุไม่ท้อ เมียชอบกระถิน เฝ้ารักษาถิ่นสถาน พร้อมเมียลูกสุขสำราญ สนุกสนานพร้อมหน้า
แม่ช่างสุขสม หันษา ไม่เคยหนีหน้าไปไหน ยกให้เป็นเจ้าหัวใจ เมียก็ไม่นายหนีหน้า ลูกสาวคนดี มีศักดิ์ เป็นสุขนัก เหล่านี้ ให้สดใส ในศักดิ์ศรี ไม่เคยจะหนี ลบหน้า
คอยมาเฝ้า องค์เจ้าฟ้า อยู่กับราชาทรงชัย ในธรรมเนียบระเบียบวินัยไม่ยอมให้ใครเข็นฆ่า
อยู่ในสังกัดของราชการหัวใจกากันคนเก่ง ฝีมือเกรียงกายใครๆก็เกรงเพราะว่าผมเก่ งใจกล้า เมื่อตัวต่อตัวไม่กลัวศัตรูเราจะขอสู้ยิบตา
ดีแล้วปีโป้เป็นยังไงช่อกฐินลูกสาวพ่ออีกตั้ง3-4 คน
ครับพ่อ
นี่ขนาดจะไม่ค่อยจะมีเวลานะดูลูกเราสิไม่ใช่น้อยเลยนะพี่
แค่นี้ยังไม่หมดลูกของฉันราชครู
สินทาใช่ไหมพ่อ
สินทา
สินทาตอนนี้เล่นอยู่ในครัวไม่รู้จะทำอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้พ่อ
คนเล็กด้วยเป็นผู้ชายปล่อยให้
ตอนนี้ลูกน้องยังเล็กอยู่จะปล่อยให้น้องอยู่
เสียงอะไรกันเสียงอะไร
พระครูสินธุ
มีอะไรกัน
ยามนี้เกิดเรื่องใหญ่ซะแล้วทัพของ แสงอาทิตย์ตีเมืองหน้าด่านแตกซะแล้ว
ฮะเป็นความจริงเหรอเนี่ย
ทำยังไงกัน
ลูกแหววพาลูกเมียของฉันเข้าสู่เมืองหลวงก่อนเร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวฉันจะ
ล้อมาเลยล้อมาเลย
หยุดอยู่นี่เลย
โอ้
โอ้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 
โอ้
โอ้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 
ระวังตัว
เมื่อทัพต่อทัพยกมา
มีด่านสองอีกเหรอ
มันถึงวาระวันนี้เราจะตามล่าไม่มีฝีมือยาริเข้ามาคืนทำเป็นท้าชีวาเจ้าจะวาย
จะเป็นจะตาย จะเป็นจะตายจะร้ายจะดีเฮ้ยเราก็ไม่ ไปทางไหนแล้วบอกกับเจ้า ให้เข้าใจเฮ้ยเดียวจะว่าอายก็ชีวา
ใครๆก็ลืมเมื่อเอ่ยชื่อนักรบใครก็หลีกใครก็หลบ
พี่น้องกันแน่เลยกูว่า
รู้
ได้ไง
นักรบจำไว้ใครใหญ่ใครอยู่ เรามาลองดูฝีมือใครจะดีไม่ได้จะคุยผมนี่ลุยมาทั่วตายเหนือยอมกลัวลุยมาทุกที่คิดสู่มีภัยจะกลายเป็นผีขอร้องอีกสักทีอย่ามาสู้กับเรา โอ้โห
หลานใครครับ
โอ้นี่มันบังแตงโม
ไอ้แม่ทัพคู่นี้มันต้องเป็นพี่น้องกัน
คู่เหมือนกันจริง
ๆรู้ได้ไงอ่ะ
ก็สักเสกหน้าเนอเหมือนกันนะแม่น่ะ
สั่งทหารให้ลุย
ข้าไหม
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ปีโป้จัดการ
ล่อฉัตรทองออกมาให้ได้
ไป
เป้าหมายของเราคือฉัตรทอง
ปีโป้ถอยหลังก่อนทหารเราน้อยแล้วหนีก่อนแล้ว
จะหนีๆหนีไม่พ้นหรอก
ง่ายดายจริง
ฆ่ามัน
และช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อจากนี้ไป ขอจงมือสูงเกียรติของท่านผู้ชมที่เคารพผู้มีเกียรติทุกท่านพบและสัมผัสกับผู้นำทีมงานพระเอกนักบุญจากจังหวัดสิงห์บุรีพระเอกนักกลอนพรเทพพรทวีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเป็นกำลังใจกันก่อนนะฮะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แค่เสียงปรบมือก็ ดีใจแล้วสำหรับพรเทพพรทวีลูกชายหลานชายน้องชายของท่านคนนี้ ขอบพระคุณนะฮะพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีไม่ว่าพรเทพพรทวีจะไปทำการแสดงณอำเภอไหน ของจังหวัดสุพรรณบุรีท่านก็ไปเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกชายหลานชายน้องชายคนนี้ตลอดขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ดาวตลกเสียงอ้อนครับ ถาวรพรทวี
ครับผม
และที่ขาดเสียไม่ได้ดาวตลกหน้าอ่อนพรพยนต์คนรูปหล่อมาแล้วจ้ะ ขวัญใจชาวหนองยาไซนะฮะ
ครับผม
นานๆได้มาเล่นหนองยะไซพ่อ คนเยอะมากเลย
ก็ชอบดูพรเทพ
ครับผม
แล้วเขาลำจากเมื่อไรจะถึงเตียงเนี่ย โอ้ย แหมยังตะกร้อทีมชาติ
เขาหลับไม่ใช่นักตะกร้อพ่อ
เหรอ
ครับผม
แข็งแรงจริงๆพระคุณ
แข็งแรงพรเทพไม่ต้องห่วงเลยแม่จ๋า
ไม่รู้กินยาอะไรไป
ครับผมดูยังขึ้นมาโยกตรงนี้อีก แข็งแรงมาก
แล้วยัง
ยังอะไรเลยพ่อ
ไม่นั่งอีก เออ ไอ้ยา
แกบอกแข็งแรงไงพ่อ
น่ากลัวยาจะหมดฤทธิ์
เมื่อก่อนกล่าวเกริ่นร้องกลอนผมขอ วิ่งวอน กราบไหว้
โอ้ย
ร้องลิเก
อ้าวไม่ใช่พรศักดิ์ส่องแสงเหรอ
ลิเก
เหรอ
แกคิดว่าเป็นอะไร
แล้วอะไรละแซดมันนะ
พ่อ ภาพยนตร์นะสิ
หนังเหรอ
ใช่
โอ้ดังไม่ใช่น้อยเนาะ
ก็แหมมันก็
เอ อชอบหนังหายเกมทำเหี้ยอะไรวะ
<laughs> เมื่อก่อนกล่าวเกริ่นร้องกลอน ผมขอกวิ่งวอนกราบไหว้ พ่อแม่พี่น้อง น้านาย ทั้งหญิงและชาย ทุกท่าน มาเที่ยวงานไว้วัด ประจำปี ปิดทองนมัสการ หลวงพ่อรวย ให้โชคช่วยหนุน บุญอำนวย ให้พี่น้องร่ำรวย กันทุกท่าน พรเทพน้อมกราบนมัสการ หลวงพ่อเจ้าอธิการสมใจปภาโต ผู้เป็นร่มโพ นำพาง ผู้สร้างงาน พระพุทธศาสนา ให้ก้าวหน้า ยืนนาน เจ้าคณะตำบล แจ้งงาม ผู้มีแต่ความ เมตตา ญาติโยมเลื่อมใส ศรัทธา หลวงพ่อมีเมตตาตื่นตา ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการ ทุกท่าน หญิงชาย ทุกแผนก ทุกฝ่าย ท่านรวมแรงรวมใจ สร้างสรรค์ ผู้ใหญ่สุพจน์ พ่อคัง ผู้เป็นผู้สร้าง ความดี ทั้งผู้ใหญ่วิชัย น้ำใจมากมีตระกูลผู้คังนี้มุ่งมั่น คณะกรรมการ ทั้งสามหมู่ ที่รวมอยู่ หันษา ขอบพระคุณคณะกรรมการชาวหมู่ห้า รวมใจกันมา สมัครสมาน ทั้งหมู่11หมู่12และพ่อแม่พี่น้อง วัดเรานี้ รวมสร้างสรรค์ บุญญราศี ท่านมีความสามัคคี เป็นสำคัญ คณะครูโรงเรียน วัดสามัคคี ท่านนั้นใจดี รวมด้วย ร่วมจัดงานประจำปี กราบหลวงพ่อรวย ให้บุญอำนวย ทุกท่าน ขอไว้วิงวอน พรจากคุณพระ จงมาปกป้อง คุ้มภัย พ่อแม่พี่น้อง นานาย ให้มีแต่ความศิวิไล สำราญ จะทำสิ่งไหน สมใจปรารถนาให้มีคุณค่า สุขี ขอให้ทุกท่าน นั้นโชคดี มีแต่ราศี สุขสันต์ ที่พ้นจากความเจ็บ และความจน ผลบุญจงดล บันดาลให้ ทุกท่านสุขกาย สุขใจ มีแต่ความสดใส สุขสันต์ ขอให้ท่าน ทุกคน นั้นจงสุขี ด้วยพรพระทั้งสี่ประการ
สาธุ
ครับผม กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอธิการสมใจปภาโท เจ้าวาดวัดสามัคคีธรรมเจ้าคณะตำบล แจงงามขอบคุณผู้ใหญ่สุพจน์ภูคังผู้ใหญ่วิชัยภูคังพี่น้องชาวหมู่5หมู่11หมู่12
มา แล้วจ้า มา กันแล้วจ้า
มาอีกแล้ว
ถาวรออกมา ไหว้แม่
ครับ
ลิเกบ้านไกล มากราบพวกแก แม่อย่าว่าแย่ เย้ยยัน อะไรล่ะพ่อ
กราบพี่น้องนายนา ทุกท่านที่มามากมาย กราบแฟนหญิง กราบแฟนชาย ที่มากันใน สถาน ใครที่มาเที่ยววัดนี้
ครับ
ขอให้เป็นเศรษฐีทั่วกัน
สาธุ
ใครที่มาเที่ยวงานคืนนี้ให้เป็นเศรษฐีทั่วกันเลยนะแม่นะ
ขอให้ร่ำให้รวย
ครับผม
อย่าจนอย่าเจ็บ
จ้า
พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งคืนด้วยกันนะครับพรเทพ พรทวีมาเป็นคืนแรก
ครับผม
กราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะกรรมการคณะแม่ครัวคณะเจ้าหน้าที่นะครับที่มอบให้
พ่อรับรางวัลด้วยพ่อ มาเร็ว
ขอบคุณนะครับพี่สาวชาวสามชุกนะครับขอกราบขอบคุณพี่จินขอบคุณพี่สายลุย
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
คุณเจ๊
และพี่น้องที่เคารพรักทุกสถานที่ที่ให้ความรักให้กำลังใจกันนะครับ
พ่อ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่
อะ
มารับแคนตาลูปกันก่อนพ่อเอ้ยเมลอน
ยังรัก ลูกหลานพรเทพ พรทวีไม่ทอดทิ้งกันนะครับขอกราบขอบคุณในน้ำใจไมตรีพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
ในวาระนี้พรเทพ พรทวีขอวิงวอนบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์นารามโบสถ์อารามวิหารบารมีหลวงพ่อรวยที่ศักดิ์สิทธิ์บารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องที่รบรักทุกท่านชาวไทยพุทธไทยคริสต์ไทยมุสลิมพี่น้องชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนาจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเทิงครับขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับ
ใครตบมือถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนครับ
โอ้โหตบกันแซดวัดเลยพ่อ
ทำท่าจะร้อนเงินเหมือนเราเหมือนกัน
ใครๆเขาก็อยากถูกทั้งนั้นแหละ
แต่กูไม่อยากถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
เอาทำไมแกไม่อยากถูกล่ะพ่อ
โอ้โถถูกไปก็ไม่ได้ใช้เงินมึงดูครูวิชากระดาษจรุนยังไม่ได้ใช้เลยนะ ที่หายเป็นฟาร์มกันไม่หยุด
ก็ใช่อะสิ
แล้วของใครก็ไม่รู้
กว่าจะได้ใช้เงิน
ใครซื้อหวยตอนนี้ต้องเอาน้ำลายแตะไว้นะ
ทำไมอ่ะ
จะได้กรวด ANA
DNA
นั่นแหละ DA ให้ลง A เข้าไว้
ข้าพเจ้าทรงพระนามว่าฉัตรทอง
เหรอ
มีราณีเทียบประที่จันทา มีราชบุตรองค์โตไปไว้ที่สำนักดาบแล้วก็ราชธิดาองค์รองแล้วก็ราชบุตรองค์เล็กยังไม่ได้ขนานนามยังแบเบาะอยู่ทุกวันอะไร
เดี๋ยว นี่พระองค์มีทั้งราชรถราชธิดา
แน่นอนเลยอุทัย
ทั้งสามพระองค์
สามพระองค์เลย
หม่อมฉันหาทราบไหมว่าพระองค์มีราชรถราชธิดาแล้ว
สามเลย
เอ๊ะพระองค์มีลูกมากขนาดนี้พระองค์ทำไม่เป็นไปวานใครเขาทำเอา
เรื่องนี้มันวานกันได้หรือไงเล่า
เหรอ
ใช่
ทำเองเหรอ
ทำเองก็ลูกเขาใครจะทำล่ะพ่อ
ทำเอง
กูไม่เชื่อมันไม่เป็น
ไม่เป็นยังไงลูกหลายคนแล้วเนี่ย
กูต้องวานใครเขาทำแน่เลย
นี่อุทัย
อะ
แผ่นดินของเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร
ใช่
เราไม่เคยกลัวศึกเหนือเสือใต้เห็นไหมเมืองหน้าด่างของเรามีขุนวังมีราชครูไม่ต้องกลัวอะไรเลย
ไม่มีศึกแน่นอนไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
อ้าว
ขอเดชะพงษ์ท่าน
อะไรเนี่ย
ด้วยบัดเดี๋ยวนี้กองทัพของแสงอาทิตย์ตีหน้าด่านแตกแล้วพะยะค่ะ
อะไรวะ
โอ้โห
ตอนนี้พ่อครูสินธุกำลังตั้งทัพอยู่พะยะค่ะ
ทำไม
ข้าทาสแค่กายเถิด
เป็นอะไรอุทัยไปเลย
ที่ผายกระดานหนีบตูดกูเนี่ย
ไอ้แผ่นดีๆก็ไม่นั่ง
โอ้เนื้อยิ่งน้อยเอาไปสักปั้นหนึ่งแล้ว
แผ่นดีๆแกก็ไม่นั่ง
ท่านขุนวัง
ก็ทั้งหมดเนี่ยกูไม่เห็นดีสักแผ่นหนึ่งเนี่ย
ทำไม คนจะมีศึก ทำไมไม่ส่งมาเร็วมาบอก เราจะได้ส่งอุทัยขี่ลาดำกำทวนไปต้านศึก
ขี่ลาดำอะไรม้าดำ
เออ
ลาดำจะไปถึงศึกแล้ว
เราจะได้ไป
ถ้าเงียบๆอย่างนี้กูมานะเล่นหน่อย
ขี่ม้าดำกำทวนไปต้านศึก
ถ้าเสร็จเดี๋ยวกูวิ่งเข้าโรงเลยเดี๋ยว อีผายไม่พูดอะไรหนกหูจังเลย
ไม่ต้องพูดเลย
เอายังไงดี
มา
เตรียมตัวยกกองทัพ
พง
ยกบังคับไปไหน
โอ้โหพ่อดูนั่น
โอ้ไม่เคยซอยยังซอยยิกเลยเว้ย
ครั้นใดพิชัยเลิกให้เบิกทัพ
โอ้แข็งแกร่ง
พลทหารชำนาญจับอาวุธมันหอกดาบแลเหลาเกาทันปืนสนามไม้อาบยาง
อะไรอะพ่อ
ทองชัย
อ๋อมีของใช้ด้วยเหรอ
คนละหอกถือหอกดูกลอกกลับ คนละดาบยาก
เหาะ
ขมองเม้งคนกระบี่ถือกระบี่ทีนักเลงคลื่นเคลงโหลั่นสนั่นไป อุทัย จัดการ
ไม่ต้องโหเลย
ลำอวดไอ้ทหารเมืองหน้าทหารมัน
อยากเห็นอุทัยลำมานานแล้ว
คอยดูไว้
พระเจ้าข้าพระองค์ท่าน
ไว้เลยพวกเรา
โอ้โห
เห็นไหม
ว่าพรเทพซอยยิกแล้วพรพยนต์ยิกกว่าพรเทพอีก
ทหารเหล่าเก่าทัน เหล่าเก่าทันขยันยิ่ง ขยับยิงแม่นยำ ไม่ย่อยนเอ้ย
ไหม จังหวะจากโคน
โอ้โหโชว์เอวด้วย
ดูกันไว้
พระเจ้าค่ะ
ทหารดาบมาแขว่งดาบ แขว่งดาบว่าวับแสง จะฟันแทงแต่ละที ไม่มีถูกเลย
เป็นอะไรไปอุทัย
เป็นอะไรพ่อ ฮะฮะ
ไม่มีผิดไม่มีถูกไงโอ้สองตัว